ทุกวินาทีคือชีวิต หัวใจไม่เคยหยุดพัก กู้ภัยพิทักษ์กาญจน์แม่ระมาด เร่งรุดช่วยชีวิตผู้สูงอายุวูบหมดสติ 5 ตุลาคม 2568 แม่ระมาด ท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตประจำวัน ณ สามแยกหอนาฬิกา หมู่ที่ 4 อำเภอแม่ระมาด เสียงสัญญาณวิทยุฉุกเฉินได้ดังขึ้นอีกครั้ง ปลายทางคือหนึ่งชีวิตที่กำลังรอคอยความช่วยเหลืออย่างใจจดใจจ่อ ศูนย์วิทยุกู้ชีพกู้ภัยสมาคมพิทักษ์กาญจน์แม่ระมาด ได้รับแจ้งเหตุด่วนจากศูนย์สั่งการโรงพยาบาลแม่ระมาด ว่ามีผู้สูงอายุเกิดอาการวูบหมดสติ ต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์อย่างเร่งด่วนที่สุด โดยไม่รีรอแม้แต่วินาทีเดียว รถพยาบาลสายที่ 1 พร้อมด้วยทีมเจ้าหน้าที่ผู้มีหัวใจแห่งการให้ ประกอบด้วยพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ EMTB อาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์ EMR และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเวรประจำวัน ได้ทะยานออกจากฐานปฏิบัติการ มุ่งหน้าสู่บ้านผู้ป่วยด้วยความหวังเต็มเปี่ยม ภาพที่ทีมงานได้พบ คือความกังวลของครอบครัว และร่างกายที่อ่อนแรงของผู้สูงวัย แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพและความเสียสละที่ฝังลึกในจิตใจ ทีมกู้ภัยได้เข้าประเมินสถานการณ์ และทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างรวดเร็ว เพื่อประคองสัญญาณชีพ และสร้างความมั่นใจให้กับญาติ ก่อนจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยขึ้นรถพยาบาล นำส่งถึงมือแพทย์เวร ณ โรงพยาบาลแม่ระมาด ได้อย่างปลอดภัย ภารกิจนี้อาจดูเหมือนเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ปกติสำหรับพวกเขา แต่เบื้องหลังคือความทุ่มเท คือหยาดเหงื่อ คือการสละเวลาส่วนตัว เพื่อแลกกับลมหายใจและรอยยิ้มของเพื่อนมนุษย์ พวกเขาคือผู้ปิดทองหลังพระที่ทำงานแข่งกับเวลา เพื่อต่อลมหายใจให้กับทุกคนในชุมชนของเรา ขอส่งกำลังใจไปยังผู้ป่วยและครอบครัว ขอให้ท่านกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงโดยเร็ววัน และขอขอบคุณทีมแพทย์พยาบาล โรงพยาบาลแม่ระมาด ที่รับช่วงต่อการรักษาอย่างเต็มกำลัง การให้ที่ยิ่งใหญ่ คือการให้โอกาสในการมีชีวิตอยู่ต่อ และนั่นคือภารกิจของพวกเรา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจต่อชีวิตได้ที่ ธนาคาร ธ.ก.ส. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ชื่อบัญชี มูลนิธิพิทักษ์กาญจน์แม่ระมาด เลขที่บัญชี 020-20-775535 แจ้งเหตุฉุกเฉินขอความช่วยเหลือ 061-476 6658 สมาคมพิทักษ์กาญจน์แม่ระมาด 1669 สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ